ฮึบฮึบเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยโดนหนึ่งนัดแล้วครับผมณตอนนี้นะฮะมีโจรบุกบ้านผมนะครับโอ้โห คือแบบว่าโผล่มาได้ไง นี่แน่อุ้ยโดนโอ้โห นี่แน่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  อีกตัวนึงครับอีกตัว นี่บังอาจ มาบุกบ้านคนอื่นโอ้โหเกือบตายเกือบตาย โอ้ my god ได้อะไรมาบ้างครับเนี่ย เหมือนจะเป็น ดูธนูก่อนเต็มตัวเลย เหมือนจะเป็นเสาธงนะฮะแล้วก็มีรายชื่อเต็มไปหมดเลยครับผมอาจจะเป็นรายชื่อของโจรพวกนี้เหรอ ก็เป็นได้ฮะ ฆ่าไป3ตัวนะครับยังเหลืออีก3ตัว ว้าวแล้วคือด้านขวามือด้านบนที่เราขึ้นเป็นรูปหน้าโจรนี่คืออะไร เราต้องปักธงนี้เหรอฮะหรือยังไงอยู่ดีๆก็มีศัตรูบุกถึงถิ่นนะฮะ โอ้ my god มาขอทานนะฮะแล้วก็ขอกระจกด้วยนะครับ เผาเอาไว้นะฮะก่อนที่จะเริ่มเกมนะครับเตานี้เป็นเตาหลอมเหล็กเตาหลอมโลหะเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเผาอย่างอื่นได้ถ้าจะเผาพวก cobblestone เนี่ยต้องใช้เตาเผาธรรมดาเท่านั้นนะฮะช่วยกันเผาเรามีหลายเตานะครับทำมาหลายเตามากครับตอนนี้นะฮะสถานะของผมนะขึ้นเป็น Bad Omen นะฮะ ก็ ไม่มีเวลาบอกนะครับไปเรื่อยๆครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันคืออะไรนะฮะกำลังวางแผนอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างฟาร์มนะฮะเป็นฟาร์มแกะน้อยๆของเรานะครับเราจะมาเปลี่ยนแปลงดัดแปลงภูมิประเทศกันสักเล็กน้อยนะฮะเริ่มจากทางฝั่งนี้นะครับ อึบอึบฮึบ เราจะทำการเลาะตรงนี้ออกนะครับผมนี่เลาะออกหมดเลยนะฮะ มืดแล้วมืดแล้วนอนก่อนนอนก่อนพักผ่อนก่อนนะฮะ กลางคืนแล้วใครอะไรจะทำงานมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆครับเข้าใจฮะนอนตรงนี้ก็ได้ เหมือนเราจะทำ achievement ได้นะครับกดคลิกเกมเมนูแล้วก็ achievement นะฮะโอ้โห มีให้เราได้ทำเพียบเลยครับมีอยู่3อย่างนะครับมีเป็น Husbandry นะฮะแล้วก็ Adventure นะครับกับ Minecraft นะครับในเรื่องของ Husbandry เนี่ยก็จะมีในเรื่องของอันแรกนะครับน่าจะเป็นการใช้แคมป์ไฟในการ ไล่ผึ้งนะฮะแล้วก็เก็บน้ำผึ้งนะครับตัวที่2เนี่ยเป็นการขยายพันธุ์สัตว์นะครับ ก็ให้หญ้า2อันหรือว่าให้ของที่เขาชอบ2อันต่อสัตว์2ตัวนะครับอย่างละอันอย่างละอัน สัตว์2ตัวก็จะผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์กันนะครับตัวนี้ก็ให้ได้15ครั้งนะฮะอันนี้จับ สัตว์นะครับผม Tame Animal นะฮะก็จะเป็นพวกม้านะฮะขึ้นไปบนหลังม้านะครับ ทำให้มันเนี่ยขึ้นเป็นรูปหัวใจนะฮะให้ม้าไม่พยศนะครับเราก็จะ tame เขาได้นะครับ ส่วนตัวเนี้ย tame แมวทุกตัวนะครับซึ่งแมวจะพบได้ในหมู่บ้านนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแมวอยู่ชนิดเดียวเป็นแมวป่านะครับและเราจะต้อง tame แมวป่าแต่ว่าสมัยเนี้ยเกม เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยแมวป่าไม่สามารถ tame ได้จะ tame ได้ก็ต่อเมื่อเป็นแมวเลี้ยงที่อยู่ในหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ เอาปลาวิ่งไล่ให้เขากินนะฮะ วิ่งไล่ตามเขาเอาปลาจับให้เขากินอันนี้ตกปลานะฮะง่ายๆอันนี้เอาถังตักปลานะครับส่วนตัวนี้นะครับ เป็นการย้ายนะครับ Bee Nest ก็คือเป็นการย้ายรังผึ้งนะฮะ3 รังนะครับผมโดยการใช้ Silk Touch นะฮะไม่รู้ว่าคือยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องลองอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ง่ายๆครับผลิตเมล็ดพืชนะฮะปลูกพืชนั่นเองนะครับส่วนตัวนี้นะฮะน่าจะเป็นการกินของป่านะฮะหรือว่ากินแอปเปิลนั่นแหละครับ มันขึ้นว่า2เต็ม90ก็เอ้ย2เต็ม39ก็น่าจะอีกนานนะครับเขาบอกว่า <laughs> even if it's not good for you คืออะไรนะครับคืออีเวนต์นี้ไม่ค่อยดีสำหรับคุณเหรอ <laughs> อันนี้จะค่อนข้างโหดมากครับ เป็นการใช้ Diamond Hoe นะฮะหรือว่า จอบเนี่ยที่เป็น diamond นะครับคือ diamond ก็หายากอยู่แล้วนะฮะเอามาใช้กับเรื่องแบบนี้อีกนะครับส่วน Adventure นะครับนี่ฮะ เราได้ achievement ตัวนี้มาแล้วครับ ทำการฆ่ากัปตันหรือว่าหัวหน้านะครับผมของพวกโจรนะฮะไม่มีปัญหาครับอันนี้ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปดาบนี้นะครับ Kill any hunting monster ก็ฆ่า monster นะครับในโซนของฆ่า monster เนี่ยก็จะมีแยกย่อยไปอีก4ตัวนะฮะ4ตัวนี้นะครับ ได้คราดอันนี้เป็นตรีศูลนะฮะเป็นการโยนตรีศูลไปในบางสิ่งบางอย่างนะครับเท่าที่ผมเคยเจอหรือว่าเคยอ่านมาเนี่ยเหมือนกับเป็นการอัญเชิญบอสหรือว่าวาร์ปอะไรสักอย่างนะครับส่วนธนูนะครับเป็นการใช้นะครับใช้ธนูนะฮะเรายังไม่เคยใช้เลยนะครับส่วนดาบสี ม่วงไอ้ <laughs> ดาบสี diamond เนี่ยเป็นการฆ่า monster 25 ตัวนะครับตัวไหนก็ได้นะฮะอันนี้เป็นโทเทมนะครับเป็นการใช้โทเทมนะครับ ได้ข่าวว่าถ้าเกิดเราใช้โทเทมเนี่ย เวลาพลังเราหมดเราจะไม่ตาย1ครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับยังไม่เคยได้ใช้นะฮะ ตรีศูนย์แยกย่อยมาอีกอันหนึ่งนะครับผมเป็นการโจมตีชาวบ้านด้วยสายฟ้านะฮะ อารมณ์เหมือนกับเป็นการลงโทษจากเทพทันที่เรามีพลังอำนาจ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้สายฟ้ายังไงนะครับส่วนลูกธนูนะครับผม เป็น sniper นะฮะ ยิงนะครับ enemy ระยะไกล50 เมตรนะฮะก็ น่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับส่วนอันล่างเนี่ยก็อันแรกนะครับเป็นแร่ emerald นะครับประสบความสำเร็จในการแลกเปลี่ยนกับ villager หรือว่าชาวบ้านนะครับแยกย่อยไปอีกนะฮะเป็นรูปของ Jack O'Lantern นะฮะคือเป็นรูปฟักทองที่สลักเป็นรูป หน้า Jack O'Lantern นะฮะ เป็นการ summon นะครับ Iron Golem ขึ้นมาเพื่อช่วยชาวบ้านนะครับสองอย่างนี้เกี่ยวกับชาวบ้านนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็เป็น Sticky Intuition นะครับ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยอีกครั้งนะฮะ Jump into honey block นะครับ to break your fall นะฮะ อารมณ์เหมือนกับว่ากระโดดลงไปนะฮะในบล็อกรังผึ้งหรือว่าบล็อกน้ำผึ้งนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ต้องลองดูนะครับ อันนี้เนี่ย อันแรกนะครับ ให้ใช้ crossbow นะฮะ ให้ใช้หน้าไม้ครับ ส่วนแยกย่อยของมันมี 2 ตัวนะครับ อันแรกคือฆ่า phantom 2 ตัวด้วยหน้าไม้นะครับ กับอันที่2นะครับ เหมือนกับว่าเป็นการ test นะฮะ ยาบางอย่างนะครับ น่าจะใช้ผ่านหน้าไม้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ในอนาคตต้องทำอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นการนอนฮะ นอนหลับฝันดีครับ sweet dream โอเคครับ อันนี้เป็นการประจนภัยครับ adventuring time ครับ เพิ่งไปได้แค่ 4 ครั้งเต็ม 42 เองอะยังไม่ผ่านเลยครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็น Minecraft นะครับ ก็จะมีในเรื่องของทำ Story นะฮะ Milestone New Pickaxe นะฮะ ใช้ Pickaxe หินนะฮะทำ Iron Ingot นะครับทำชุดเกราะนะครับผม แล้วก็ทำโล่นะครับ ตักลาวานะฮะ ฟาร์ม obsidian นะครับทำ iron pickaxe เพื่อเอา diamond นะฮะ แค่นี้ครับ แค่ใส่ตัว S ด้วยเหรอใส่ตัวรอเรือด้วยเหรอ แค่นี้นะฮะสำหรับ achievement ต่างๆนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ผมเจอวัวตรงนู้นด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งจำเป็นนะฮะ ที่ดีนะครับ น้องวัวเขาจะให้นมนะฮะ นมอ๋อจะเรียบร้อยแล้วครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดส่วนตัวของเรานะฮะ เอาไว้ดูวิวนะครับ ทำเป็นที่นั่งทำเป็นอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ เรามาดูในเรื่องของฟาร์มของเรากันดีกว่าครับ เราจะประมาณเอาไว้ตรงนี้นะฮะ ฟาร์มแกะนะครับ ต้องเลาะขอบไปสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ ผมคิดเอาไว้แล้ว มันจะต้อง มาทางนี้ครับ เขาเรียกว่าขอเวลาชิวๆอยู่กับบ้านนะฮะ เราจะใช้แร่หินที่เราหาได้นะครับเป็นหินสีต่างๆเนี่ยทำเป็นผนังนะครับ ก็จะมี ดิโอไรต์นะฮะ แล้วก็มีแกรนิตนะครับ กับ แอลิไซต์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอ่านผิดอ่านถูกเนี่ยขออภัยเช่นเคยนะครับเราจะทำเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้เอามาหมดเลยครับ50ก้อนนะฮะแกรนิตก็เช่นเดียวกันครับแบบนี้ครับอีก50ก้อนนะครับกับตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเอาเข้าไปที่เดิมเนี่ยเรา แปลงไม่ได้แล้วนะครับ เราอยากได้เป็น บันไดด้วยอ่ะผมไม่น่าทำหมดเลยอ่ะ ไปหาชั้นหินหายากกันดีกว่าครับรู้สึกว่า มีที่วางชุดเนี่ยให้เราได้คราฟเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะขุด ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า มันจะ ขุดให้มันลึกกว่านี้อีกหน่อยนึงน่าจะดีครับ เจอเหล็กเพิ่ม นับว่า เป็นโชคดีครับของเรานะฮะสะอึกเลยทีเดียว เจอเหล็กเพิ่มอีกแล้วครับผม ทำไมเราไม่ขุดเจอแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะเราจะได้ไม่เสียเวลาไงฮะ เหมือนจะเป็นทางแร่เหล็กที่ค่อนข้างยาวมากนะครับอย่างนี้ได้ pickaxe เหล็กแล้ว ทำชุดเกราะเหล็กด้วยนะฮะเราจะไปลุย dungeon ไง ตั้งแต่ part ที่แล้วเราก็ยังไม่ได้เข้า dungeon เลยนะฮะ คือตอนนี้ มอนใน dungeon คงแบบว่า เบื่อแล้วไม่มีใครมานะฮะเหงาเหลือเกินนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเหล็กอีก เยอะมากครับถือว่าโชคดีมาก ทำทางลงมาหน่อยนึงนะฮะให้มันดูดีสักเล็กน้อย มันก็จะเป็นสถานที่ที่อยู่ได้นะครับ เป็นบันไดลงมาครับแล้วก็มาเจอเตียงนะฮะนอนเลย เราจะมาจัดการทางด้าน ขวาของบ้านนะครับตรงบริเวณฝั่งนี้นะฮะ เราจะ ทำเป็นฟาร์มนะครับ ต่อไม้มานะฮะ น้องแกะก็แบบว่าอยากอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วนะครับ ได้มาแล้วครับเรียบร้อยครับผม ต่อรั้วมาทางด้านนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะเอาแกะเข้าไปไว้นะครับ ส่วนด้านในนะฮะเราจะเป็นอิฐแบบนี้ครับ ตัดตรงนี้ออกนะฮะ เป็นอิฐติดเอาไว้เลยครับผมนี่ สวยไหม เพราะมันก็เป็นบล็อกนี่ว่า ตอนแรกผมกะว่าผมจะวางไอ้บล็อกแบบเนี้ยเป็นชั้นๆนะฮะ เนี่ยให้มันเป็นชั้นแบบมันมีรอยต่อนะครับ มันจะสวยดีนะฮะ แต่พอวางแล้วมันได้แบบนี้เนี่ยไม่น่าไปตัดมันเลยนะฮะ มันเหมือนเป็นวางพื้นมากกว่าอย่างเงี้ยนะครับ ดูดิ เพราะฉะนั้น ทำไงได้นะครับ เอาไงดีละฮะท่านผู้ชม แบบนี้ไปเหรอ ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ <laughs> นี่ครับ อุ๊ย อย่าบอกนะว่าเป็นโจรเหรอฮะ ยิงมาได้ยังไง จากที่ไหน โอ้โห คุณน้อง skeleton ของเรานี่เอง เฮ้ยยะอึ๊บ อึ๊บโอเค ตายแล้วครับ เหมือนกับน้องแกะเขาจะรู้ตัวเลยว่าเขาชอบนะครับ คุณแกะบอกว่าชอบมาก ผนังเนี่ยสวยดีนะฮะ เอาประตูมาไว้ตรงบริเวณนี้ครับ สองด้านนะฮะ เราจะต้องทำแหล่งน้ำให้คุณ โอ้โห คุณแกะลงไปเองนะฮะ โดยที่ผมไม่ต้องเชิญเลยนะฮะ คือคุณแกะบอกว่าน่าอยู่น่าอยู่ก็เลยแบบเข้ามาอยู่เลยนะครับ ดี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 นับว่าคุณแกะนี้ตาถึงจริงๆนะครับ ที่ เลือกฟาร์มของเรานะครับ ที่จะมาอยู่นะฮะ รับรองแกไม่รอดแน่ โอเคครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ฟาร์มแกะของเรานะครับ โอ้ย กว่าจะสร้างเสร็จใช้เวลาพอสมควรนะเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวเราวางดินไปเลยดีกว่าครับ เราจะวางเป็นบันไดตรงนี้นะฮะ ขึ้นไปนะครับ แบบนี้ สวยครับสวย ตรงบริเวณด้านในนะฮะ ที่เป็นประตูนะครับ สามารถที่จะเอาแผ่นไม้นะฮะ แบบบางนะครับ มันเป็นกลไกนะครับ ที่ไม่รู้มีการทำงานยังไงฮะ แต่ผลลัพธ์มันคืออย่างนี้ครับ วางเอาไว้2อันแบบนี้ครับ เหยียบแล้วประตูเปิด แล้วมันก็ปิดเองอัตโนมัติ คืองงว่าไปต่อกลไกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แต่เอาเป็นว่าโอเคดีครับ หลักการ <laughs> ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับในเกมครับ พอเดินเข้ามาเหยียบ มันก็ปิดเองอัตโนมัติครับ สะดวกสบายนะ ช่วยให้เราเข้าบ้านเร็วขึ้นนะฮะ ดีขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นของเยี่ยม ต้องยกนิ้วให้ เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ จะโป๊ะจะเบ๊ะสวยครับ จัดไปงามๆฮะ เป็นทางขึ้น อันนี้อัดดินลงไปเลย ดินอยู่ไหนลูก ลูกดินลูก ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ต้องมีเสาสักเสาหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น เสา ก้อนนี้ดีกว่าครับฮะ ใคร อ๋อพ่อค้ามาอีกแล้วครับ คือ part ที่แล้วเขาก็มา part นี้เขาก็มานะครับ มากันบ่อยจัง ไหนดูสิมีอะไรให้แลกบ้างนะฮะซึ่งผมก็ไม่มีอะไรให้แลกอยู่แล้วครับ <laughs> แกมีดอกไม้เนาะมาขายให้เราบ่อยๆแล้วก็มีต้นสีขาวขายให้เราด้วยนะครับต้นไม้สีขาวสวยงามมากเลยครับ เราจะ ทำไมเสียงคุณพอ จะ แหม่เดี๋ยวก็ตีซะหรอกมาลงทางที่เราจะนะ ฮะครับขอบคุณมากครับนี่ โอเคครับผม จะเป็นหลังคาขนาดยักษ์นะครับ แล้วฝั่งนี้เราก็จะเฮ้ย เจ็บก็เจ็บฟระ อ่าฮะ แม่จอส สุดยอดทำเป็นกำแพงนะครับ ด้านบนเราจะเป็นพื้นไม้นะฮะอันนี้เราต้องมีทางปิดก่อนนะครับ ชั้น2ชั้น2ของตัวบ้านนะฮะ โอเคโอ้ย พอสมควรแล้วนะครับผมณตอนนี้นะครับบ้านเราก็ยังไม่เสร็จนะครับแต่มีความคืบหน้านะฮะ คือสร้างกันอย่างเดียวครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะออกไปประจนภัยแล้วนะครับ ไม่มีการสร้างแล้วนะเพราะรู้สึกว่าโอ้โหมันสร้างเยอะมากเลยครับนี่ครับ ด้านข้างบ้านเรานะฮะเดี๋ยวผมจะทำทางขึ้นต่อนะครับเอาให้เสร็จไปเลยครับ เห็นไหมฮะนี่เรามีทางขึ้นนะครับแล้วก็ มีทางเดินนะฮะด้านบนของบ้านชั้น2นะครับ แล้วก็มันเป็นนอกตัวบ้านนั่นแหละครับไม่ใช่ว่า ในบ้านนะฮะมันเป็นนอกบ้านนะครับติดกับฝั่งนี้นะครับมีปลาโลมากระโดดอีกแล้วครับ ที่เป็น ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นฟาร์มนะครับฟาร์มเลี้ยงแกะของเรานะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาวัวมาด้วยนะฮะเอามาเลี้ยงไว้นะครับเอานมเขามากินนะครับ ทางเดินเดี๋ยวผมจะแก้ใหม่นะครับตรงบริเวณนี้ให้มันสวยขึ้นนะครับแล้วก็ต่อเติม ทางด้านหลังบ้านของเรานะฮะขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เป็นกระจกชั้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีบันไดเดินนะครับรอบๆนะฮะก็เอาไว้รอดูนะครับอันนี้เป็นส่วนของนอกบ้านเนาะ ส่วนด้านหน้าเรานะครับที่เป็นทะเลทราย <laughs> ทะเลทราย เรียกซะทะเลทรายนี่มันใหญ่เกินนะครับเป็นชายหาดของเรานะครับเรา โปะกระบองเพชรเอาไว้2อันนะครับให้เขาโตนะฮะเราอยากได้สีของเขามาใช้นะครับดูสวยงามขึ้นนะครับ แกะเราก็ง่ายๆฮะเราต้องไปเปิดแกะแล้วครับและให้แกะไปอยู่ตรงนู้นให้หมดเลยนะฮะ ย้ายแกะกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพื้นบ้านค่อยเอาไว้ที่หลังนะฮะ ไม่มีปัญหาครับพื้นบ้าน มันไส้แกยืนตรงนั้นไปนะคุณลูกแกะครับออกมาได้เลยครับเดี๋ยวผมต้องทำประตูปิดทางนี้ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวแกะจะไปผิดทางเข้านะฮะ2ประตูเลยนะฮะโอ้ ออกมากันใหญ่เลยเนี่ย แสดงว่ามีความอยากนะครับเจอโลกภายนอก บรรดาเหล่าแกะน้อยทั้งหลายนะครับ เดินออกไปเลยฮะอิสระแล้วไม่ละเดี๋ยวจะพาไปอีกที่ อ่ะกันไว้สักหน่อยหนึ่งนี่ กันหนีนะฮะ ฮะเป็นไงล่ะ กันเอาไว้เลยนะครับนี่แน่ นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนใจเย็นๆลูก เปิดประตูครับออกมาได้ไหมฮะทีละตัวครับที่ เบื่อกับแกะบ้านนี้นะฮะจะสึ่งตึงนิดๆนะฮะ ออกมาทีละตัวสิลูก นั่นแหละมาเร็วๆออกมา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  นั่นแหละครับเป็นการย้ายแกะนะฮะอีกตัวหนึ่งยังไม่ออกอีกนะฮะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะฮะสร้างบ้านมานิดๆหน่อยๆนะครับไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ มีในเรื่องของ mod นะฮะ Jurassic Craft นะครับที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาอัปเดตถึง 2.2 แล้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์กันมานะฮะผมจะได้รวบรวมแล้วก็คือ mod เนี้ยถ้าจะเล่นได้นะฮะผมต้องไปสนับสนุนเขานะครับซึ่ง คนทำเขาจะได้มีแรงกายแรงใจในการทำ mod ต่อไปพัฒนา mod ต่อไปนะฮะถ้าอยากเห็นผมเล่นก็เม้นกันเข้ามาได้นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบอยู่พอสมควรนะฮะก็อยากทำลงอยู่แต่ก็ ดูในเรื่องของราคาที่ต้องสนับสนุนเขาก็ ว้าวสำหรับเราตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะฮะแต่ก็ ถ้าเกิดอยากเห็นก็เฮ้ยเอาก็ได้ครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูกันว่าใน mod ของ Jurassic Craft เนี่ยมีไดโนเสาร์อะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรประหลาดๆมีอะไรที่แบบ สวยงามหรือว่าเจ๋งๆบ้างนะครับก็จะทำเป็นฟาร์มทำเป็นสวนสนุกไดโนเสาร์เลยแหละนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการเพิ่ม mod อื่นๆเข้าไปนะครับ ปกติผมจะไม่เล่นเนาะปกติผมจะชอบเล่นแบบว่าตัวเกมแบบ real นะฮะเกมแบบว่าไม่มีการใส่ mod ใดๆทั้งสิ้นนะฮะอันนี้คือเห็นแล้วแบบเฮ้ยอยากเล่นอ่ะคือเขาทำ mod มาโอเคอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจเป็นเวอร์ชันไหนจะต้องใช้กับ Minecraft เวอร์ชันไหนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า อยากเล่นนะฮะอยากเห็นผมเล่นก็ เม้นกันเข้ามาครับสายคอ Minecraft นะฮะสายไดโนเสาร์สายแบบว่าชอบโอ้ย Jurassic Craft มากเลยเนี่ย เม้นกันเข้ามาฮะเดี๋ยวผมจะทำอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะฮะก็กดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ See you again next time ครับผมสวัสดีครับ